ใช่ปะเนี่ยอันนี้ป่ะ
เออไม่รู้อ่ะเช็ดไปหมดแล้ว ไม่ได้อยากจะมาร้องไห้หรอกแต่ว่าแบบ เอ็มกลัวไม่มีโอกาสอีกแล้วอ่ะเอ็มกลัวไม่มีโอกาสที่จะไลฟ์ครั้งนี้อีกแล้ว
อืม
กลัวจริงๆ เอ็มไม่รู้อ่ะ ว่าเขาจะฟังเราไหมอ่ะ เอ็มไม่รู้ว่าเขาจะรับข้อมูลเราไหมอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าเอกสารข้อมูลของแอมเนี่ยเขาจะเปิดดูสักแผ่นไหม ฉันก็อยากให้พวกเขาเห็นนะ คนที่เขาต้องมาตรวจสอบในเรื่องของตรงนี้ก็อยากให้เขาเปิดดูของเราหน่อยว่าเราขายออนไลน์จริงๆอะ บริษัทเราไม่ได้ไปโกงใครอะ แอมพูดตรงๆถ้าแอมไม่มั่นใจแอมไม่ฝากชีวิตไว้กับตรงนี้หรอกและแอมไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์อะไรทั้งนั้นแหละในการแบบ จะเป็นตำแหน่งข่าวเดี๋ยวเลยไม่มีเปอร์เซ็นต์แอมก็ขายของเหมือนทุกคนนั่นแหละ แอมอยู่ตรงนี้เพื่อรับผิดชอบตรงนี้ ทั้งๆที่ความสามารถของแอมกับมอสมันสามารถที่จะไปขายของแบรนด์อื่นก็ได้ แต่มันมีผู้คนไง มันมีคนอีกมากมายหลายคนไง ที่เราไม่สามารถที่จะทอดทิ้งได้อะ เอ็มกับมอสตั้งใจเลยนะ ว่าจะช่วยทุกคนช่วยทุกคนจริงๆโดยใช้ความสามารถของเราสองคนนี่แหละถ้าวันนี้เรารอดเอ็มไม่รู้ว่ารอดหรือไม่รอดในเรื่องอะไรหรอกแต่ว่าถ้าวันนี้ถ้าวันข้างหน้า เอ็มกับมอสสามารถที่จะมายืนไลฟ์สดขายของได้เอ็มจะไม่ แยกเลยว่าทีมใครทีมใครจะช่วยทุกคน เอ็มจะช่วยทุกคนจริงๆคนที่มาขอเยียวยากับบริษัทเนี่ยจะช่วย เอ็มจะเอาของตรงนั้นมาขายมาช่วย ทำให้สุดความสามารถแล้ววันหนึ่งเอ็มจะเดินออกจากที่นี่อย่างภาคภูมิใจ ว่าฉันได้ตอบแทนอะไรสักอย่างกับ the icon แล้ว วันหนึ่งไว้ข้างหน้าเอ็มอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอก แต่ถ้าวันนี้เอ็มยังช่วยพี่ๆทุกคนหลายๆคนแก้ปัญหาอะไรไม่ได้อะ เอ็มก็จะยังอยู่ตรงนี้นะ เอ็มก็จะไม่ทิ้งทุกคนไปไหนนะ เอ็มจะไม่ปิดหน้าด้วย เอ็มคุยกับพ่อกับแม่เอ็มแล้ว เอ็มสงสารเขามากเลยอะ สิ่งที่เขาต้องมารับรู้อะเราขายของของเราอยู่ดีๆอะเรากำลังจะกลายเป็นผู้ต้องหามันเป็นไปได้เหรอวะ เราผิดอะไรขนาดนั้นเลยเหรอวะ เข้าไปกับพ่อกับแม่แล้วไม่มีการประกันตัวอะไรทั้งนั้นถ้าสมมติว่าจะต้องเข้าไปตรงนั้น ถ้ามันไม่มีความยุติธรรมเอ็มก็ยอมรับว่า
ผ่านอะไรก็ไม่รู้
บางทีมันเป็นเรื่องแบบมันเหมือนเป็นฝันอะ ฝันที่มันฝันร้ายมากๆแล้วมันฝันร้ายมาหลายวันแล้วอะ ไม่คิดว่ามันจะเลยเถิดอะไรขนาดนี้ เอ็มไม่เอ็มไม่รู้ว่าคนที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายอะ เขาต้องการ เขาต้องการปิดบริษัทเลยเหรอ เขาต้องการให้คุณพ่อหรือบอสทุกๆคนน่ะ เขาติดคุกจริงๆเหรอ หรือเขาแค่ต้องการ ได้รับเยียวยา เต็มก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเขายังอยู่ในนั้น คุณก็ไม่ได้อะไรอยู่ดี ใครจะมาโอนเงินให้คุณเยียวยาให้คุณ วันนี้คุณมีความตั้งใจอยากเอาเขาเข้าคุกจริงๆเหรอคุณต้องการอยากปิดบริษัทจริงๆเหรอ คุณต้องการให้มันมาถึงขนาดนี้จริงๆเหรอถามจริง มันไม่มีใครได้อะไรเลยนะ มันคงสุดท้ายแล้วอะไม่รู้อะ
อืม ง่ายครับหาทางใหม่ หาทางใหม่มันง่ายอยู่แล้วครับ แต่การอยู่เพื่อแก้ปัญหาเนี่ยผมเลือกทางที่ยากเสมอแหละครับผมไม่เคยเลือกทางที่มันง่าย ก็แค่เลิกอันไหนไม่ได้ก็เลิกทำอื่นเลิกทำอย่างอื่นเลิกทำอย่างอื่นเวลาชีวิตมันเหลือเยอะเหรอครับผมถามจริงเวลาชีวิตมันเหลือเยอะที่จะไปทำอย่างอื่นใช่ไหม เออ ผมอะ ไม่เข้าใจจริงๆต้องการอะไรเหรอ ผมมองเห็นแค่ทิศทางเดียวครับ เรื่องที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ ปลายทางถ้ามันทุกอย่างมันจบลงอ่ะก็มีผู้เสียหายอีกเป็นเยอะครับหลักแสนคนอยู่แล้วที่เขาเปิดบิลมาแล้วยังไงต่อเหรอต้องรอไปหนึ่งปีสองปีสามปีระหว่างนี้ก็ กัดก้อนเกลือกินหาอะไรทำที่มันแบบ ไม่รู้สิ วันนี้สินค้าไม่รู้ผิดอะไรด้วย อืม ต่างคนต่างจะมาลุมถึงต่างจะมาแบบ ไม่มีอย.บ้างอะไรบ้างผมขายมา สามสี่ ปีแล้วผมโคตรกังวลเลย คุณปล่อยให้มันมาออกมาได้ยังไงถ้ามันไม่มีอย.ใบอนุญาตถ้ามันผิดคุณปล่อยมันทำได้ยังไง คุณปล่อยปละละเลยกับมันมานานแค่ไหนแล้ว พวกผมก็ทำเท่าที่ผมรู้ ผมก็ทำเท่าที่ผมเข้าใจ ผมก็ทำที่เห็นว่าเออแบบไหนมันจะสร้างรายได้ได้ และไม่เคยไปคดโกงใคร อืม นี่คือความจริง เนี่ยหลายคนโพสต์ขายก็โดนด่าคุณ ถ้าคุณไม่เคยทำธุรกิจเนี้ย คุณไม่เคยมาอยู่จริงๆอ่ะ คุณอย่าทำเป็นรู้มาก ผมจะบอกให้นะ จริงๆ เราอยู่กันมาห้าปีถ้าอยู่ด้วยความแบบต้องหลอกต้องหลอกล่อคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ผมบอกเลยมันไม่ได้สนุก เพราะฉะนั้นมันก็ชีวิตคนนะครับ เราก็ไม่ล้อเล่นกับชีวิตใครเหมือนกันแม้แต่ชีวิตเรา แต่วันนี้เรากำลังโดนสิ่งที่ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรกันแน่ที่ต้องการจะทำ อยากให้บริษัทล้มอยากให้ทุกอย่างหยุดทุกอย่างมันหยุดสุญญากาศมากี่วันแล้ว สิบวันที่ไม่มีรายได้เลย คุณอยู่ได้จริงเหรอ ผมคุณลองถามตัวเองดู อืม เออ ขายของไม่ได้เอาเจ้าของ ขายของไม่ได้ฟ้องบริษัท อ่ะ โอเค ขายของไม่ได้ฟ้องบริษัท สินค้าผิดแหละ ถ้ามีใครสักคนกินสินค้าแล้วมีปัญหาผมจะไม่ว่าเลยนะครับ นี่มันยังไม่มีเลยแม้แต่คนเดียว และหลายคนเข้ามาที่นี่เพื่อหวังสร้างชีวิตสร้างธุรกิจก็อยากเข้าใจ ลองดู เออเนี่ย หลายคนขายมาลองดูครับ ออกมาสื่อสารออกมาบอกเล่าออกมาให้เขาเห็น มันก็มีคนที่แบบจ้องแต่จะปั่นอะจ้องแต่จะแบบจะว่าอ่ะถ้าอยู่ถ้าชีวิตอยู่ด้วยแรงด่าก็ลองดูครับ มาด่าผมได้ ผมด่าผมแทนได้ ผมไม่ติด ลุยได้เลยนะครับ ถ้าชีวิตขับเคลื่อนด้วยการด่ามาเลยครับ ผมยินดีรับ เออ แต่ก็ไม่ได้ว่างมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าปากพูดแต่สิ่งไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเข้าตัวตัวเองเช่นกัน เพราะฉะนั้น ผมไม่ได้ happy ครับกับการที่จะมีอารมณ์แบบนี้เนาะผมอยากจะมาให้ความสุขความสนุกสนานความบันเทิงมากกว่า เออ ลองดูครับ เออ ไม่เป็นไรครับ เรารู้ของเราดีอยู่คือ ผมเชื่อมั่นแน่ว่าคน the icon ถูกเติบโตมาด้วยการคำว่ากินขายขยายส่งต่อคือเราต้องกินให้เห็นก่อน เออ เราต้องกินให้เห็นก่อน ขายตัวเองให้ได้ก่อนให้กินใช้ทุกวันก่อน เออ แล้วค่อยเริ่มจากขยายบอกต่อนะครับ มันมี step ของมันในการขายออนไลน์นะครับ ในการขายของก็ได้ไม่ต้องขายออนไลน์ก็ได้ขายของบางคนไปโน่นนี่นั่นแต่ทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่มันนอนเฉยๆแล้วจะได้ หรือทำนิดทำหน่อยแล้วมันจะได้อะครับ มันทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนี่คือหลักการของความเป็นจริง มันจะทำแบบทำมากทำให้ถูกในช่วงแรก เออทำมากทำให้ถูกในช่วงแรก แล้วมันก็สะสมสะสมสุดท้ายมันก็เรียกว่าที่สิ่งที่เขาเรียกว่าเลเวลเลตอะหรือคานผ่อนแรงหรือใดๆก็ตามแต่หลักการมันมีเยอะแยะมากมายครับ แต่ง่ายๆคือตั้งใจทำสิหนึ่งปีสองปีสามปี ผมทำที่นี่มา ผมใช้เวลายิง ad ตั้ง เป็นปีนะครับหกเดือนถึงจะได้จากทั้งเดือนขายได้ชิ้นเดียว มาถึงก็วันละหนึ่งชิ้น อ่า สัปดาห์ละสิบชิ้น จนเนี้ยก็ขายได้เป็นหลักร้อยชิ้นต่อวัน แต่วันนี้ วันนี้เพิ่งได้แค่ชิ้นเดียว <laughs> เนาะ ลองดูเอ๊ะทุกคนเอาตัวรอดใช่ครับทุกตัวอย่างเอาตัวรอดสร้างผลงานสร้างทุกอย่างผมไม่อยากจะว่าใครเพราะนั้นวันนี้ผมแค่มานำเสนอในมุมของผมแล้วกันว่า ก็ถ้าสินค้าไม่ผิดเนี่ยก็ลองเปิดใจดูครับกับตัวแทนหลายๆคนที่มีอยู่อาจจะอยู่ในช่องผมคอมเมนต์ผมคุยกันได้เลยครับผมไม่ได้ติด เนาะ ผมก็ยินดีนะครับพร้อมเปิดหน้าแล้วก็มีหลักฐานในการยืนยันทุกอย่างครับแต่ว่าผมแบบเอ้ยรอเรียกใช่ครับผมรออยู่ ผมรออยู่ เออ ผมก็ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าผมไปผมต้องเจอกับอะไรไงวันนี้เลยต้องออกมาพูดก่อนผมอาจจะเจออะไรที่มันแบบเอ้ย ปิดปากห้ามพูดอะไรก็ตามแต่ผมไม่ได้สนใจตรงนั้นแต่คนเรามีครอบครัวครับมีชีวิตมีจิตใจมีคนที่ต้องดูแลนะครับ เอาเข้าคุกแล้วได้อะไร ไม่เข้าใจเออทำไมไม่แบบมีอีกหลายวิธีการนะครับผมว่าหลายๆสื่อนำเสนอไปหมดแล้วว่ามันมีวิธีการจัดการยังไงเพื่อให้คนที่เขาต้องการการเยียวยาเนี่ยเนาะ ได้รับเงินในการที่ไปใช้ชีวิตต่อนะครับหรือคนที่ อยากจะขายของต่อก็สามารถขายต่อได้ทุกอย่างต้องรันกลับมารันปกติถ้าไม่มีใครก็ต้องเป็น ตัวผมที่เป็นตัวแทนคนหนึ่งที่อาจจะต้องไประดับสูงหน่อยนะครับแล้วก็เนี่ย พูดจากับคนได้ผมก็ยินดีนะครับที่จะช่วยเหลือทุกคนในเรื่องของการที่ ออกมานำเสนอสินค้าขายสินค้าให้ทุกคนเนี่ยขายได้กันนะครับ อืม มันต้องต้องเรียนรู้ทั้งหมดนะครับและผมก็เป็นคนสอนเองผมถึงได้กล้าพูดไงทำไมผมถึงไม่กล้าล่ะผมไม่ได้สอนแค่ภายในทีมภายในทีมผมก็สอน แต่เท่าที่เห็นที่เปิดให้ดูเมื่อกี้ผมก็สอนในระบบบริษัทเลยนะครับเข้าไปเนี่ยเห็นเลย Sales Warrior ครับไปเรียนได้ในนั้นเนี่ยมีแต่คนสอนขายปลีกบริษัทไม่ support เหรอบริษัทมีสื่อให้เยอะมากนะครับลองดูสื่อบางสื่อเนี่ยบางอย่างเราต้องทำเองบ้างโดยการกินใช้สินค้าแล้วก็มาทำรีวิวคือสื่อบริษัทเนี่ยเป็นสื่อให้เราได้สตาร์ทเริ่ม run เพจ run ช่องโน่นนี่นั่นแต่สุดท้ายเราต้องทำสิ่งที่เรียกว่า original content เป็นของตัวเองทำเองสิถ้าอยากขายได้จริงทำเองสิเพราะถ้าคุณใช้สื่อบริษัททุกคนใช้สื่อบริษัททีนี้ลูกค้าเขาก็จะสับสนว่าเอ้าคุณขายเหรอหรือคนนี้ขาย สุดท้ายลูกค้าก็จะไม่ติดคุณเพราะคุณใช้สื่อบริษัทไง คุณก็เอาตัวเองออกมา แบบเห็นหน้าหรือไม่เห็นหน้าก็ได้ผม ผมมีสอนไปหลายแบบมากทั้งแบบเห็นหน้าและไม่เห็นหน้าปัจจุบันมี Chat จี พี ที นะช่วยโอ้เยอะไปหมดครับถ้าคิดจะทำอยากจะลองทำมันทำได้หมดผมยินดี อืม ผมแบบ อืม ใช่มันมัน มันมีคนที่ยังอยู่อ่ะแล้วเยอะด้วยแต่เราถูกสอนให้ไม่อยากจะต้องไปวุ่นวายกับใครอะเรื่องแค่นี้ก็วุ่นวายพออยู่แล้วให้บริษัทเขาจัดการแต่วันนี้ผมว่ามันไม่ใช่แล้ว มันนานเกินไปมันควรจะมีอะไรอัปเดตบ้าง เนาะ ลองดูครับลองดูวันนี้ผมยินดีพูดอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ ให้ตัวแทนทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าผมเปิดหน้าอยู่ผมผู้นำใครรู้จักผมก็รู้ผมเป็น Crown Dealer นะครับ ลองดูผมไม่ได้ปิดหน้าผมไม่ได้ปิดเฟซไปหาเฟซไปหาช่องทางได้ผมยังอยู่ นะครับไม่หนีหายไปไหนวันนี้ต้องออกมาพูดแล้ว